우린 모두 psycho. 누구
แป๊บ ช็อตเมื่อกี้น่ารักมากแต่หยุดไม่ทัน แบบ เพลงนี้คือเธอให้ energy succubus มาก คือถ้าใส่ชุดก็คือใช่ คือใช่เลย energy ก็ใช่ คือแบบฉันพร้อมจะขโมยหัวใจเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ น่ารัก ฮัลโหลทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Wen Ting ni Channel จ้ะ เอาละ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 เรามีเรื่องน่ายินดีหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือ 100 ล้านวิว MV Psycho ของน้องๆเบมอนแก แค่2สัปดาห์ได้ 100 ล้านวิวแล้วมันเลิศมาก โอ้แล้วเหมือนทางค่ายก็อาจจะแอบรอหรือว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ประจวบเหมาะพอดี ก็เลยปล่อย Dance Performance ออกมาให้เราดู ซึ่งคลิปนี้เราอยู่กับการ React Dance Performance นะคะ หลังจากที่เราเห็นสปอยใน TikTok ของเรา แต่ว่าเราก็อยากเห็นแบบที่เป็น Official จริงๆที่ออกมาว่า เออเป็นยังไงมันจะเลิศจะปังจะ fierce จะตัวแม่แค่ไหนอะไรยังไงนะคะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะเพราะตอนนี้4 ทุ่มแล้ว เราไปดูกันเลยว้าว Psycho
Baby
สวยยันเงา
You don't wanna problems in that.
โอ้ย
너는 너무 말이 많아. 빈수레가 요란해
วู้สวย
Hashtag Hashtag Yeah. 난 싫어처럼 달려나가 Yeah. 독수리처럼 날아올라 수 없는 그 향해 달려가자고. Everybody give me room. 누가 뭐래도 I'ma do.
Twintail ค่ะคุณนะ
You don't know about me. You don't know about me.
ว้าว ไป ไป
Every rose has a thorn. 우린 모두 psycho.
น่ารัก สวย คนเนี้ยสวยเสมอ
모두 다 비정상 너나 나
โอ้โห
Psycho, 웃는 얼굴 뒤엔 just a little psycho. Psycho, psycho. 세상처럼 돌고 도는 우린 psycho.
วู้
Tic tac toe, playing some kick that dough. Seven left. Everybody wanna be, you don't wanna
เท่มาก
Ooh, I wish you were who misunderstood. You
มาแล้วเจ้าแม่ตัว fierce
Feeling like a village and everything I'm doing, can get it when you feel you're psycho too.
อู้
You don't
เขาไม่ขนแดนเซอร์มาด้วยเหรอเนี่ย
You don't know about me.
กลัวโดนแย่งซีนเหรอหรือยังไง
Every rose has a thorn. 우린 모두 psycho.
อู้
누구나 똑같아 너나 나나 다른 사이고 모두 다 삐져 다
เหวี่ยงสุดหัวจริง
웃는 얼굴 뒤에 just a little psycho psycho
แซ่บมาก
세상처럼 돌고 도는 우린 psycho.
นะ
Can you see 강가의 vision 두 개 다른 너와 나
โอ้โห
오늘이 우리 마지막 밤인 것처럼 미쳐가보자.
โอ้โห คงจะหนักหัวมากเลยนะใส่ทำ twintail แล้วเขย่าหัวได้ขนาดนั้นอะ มาแล้วรูปใน MV โอ้โห โอ้โห อื้อหือ เอาล่ะ <laughs> ก่อนอื่นก่อนใด สมแล้วนะคะที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมเนาะ <laughs> คือโทษนะเพลงเนี้ยคนที่ไป cover อ่ะไม่ต้องปวดคอปวดหลังปวดแบบ เวียนหัวกันบ้างอ่ะ แกดูท่าเต้นดิ ยิ่งท่อนหลังๆนะโห ผม Ahyeon ก็สวยก็เลิศก็ปังก็เชิดเชิด เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า แอบไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยหรือเปล่า ในมุมมองเราอะนะ คืออย่าง Dance Performance ก่อนๆใช่ไหม มันก็จะมีแบบ ลูกเล่นอ่ะเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชุดเอยหรือว่าเปลี่ยนมุมกล้องหรือ ใช้อะไรเขาเลยสถานที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อาจจะด้วยความคาดหวังเราเองด้วยหรือเปล่าที่แบบ อ่ะเห็น Dance Performance ที่ของ We Go Up ใช่ไหมที่มันแบบอ่ะเลิศเลออลังการนู่นนี่นั่น แต่พอตัดภาพมาเพลงนี้มันแบบ ฉากเดียว มันก็แอบแบบ แหม่งๆนะอะไรอย่างเงี้ย
너는 너무 말이 많아.
แก เด็กอายุ10กว่า ยังไม่18 18หรือยัง คือ ทำหน้าตรงหน้าตาได้ขนาดนี้เลย คือจริตจะก้านแบบมันโตไวอะ <laughs> ลูกสาวฉันโตไวไปป่ะ
빈수대가
จะชอบลุคนี้ของพี่ Ruka นะคือแบบ เท่สวย fierce อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ดูดิ การเล่นหูเล่นตาอะไรอย่างเงี้ยแบบ fierce fierce ไม่ไหว fierce สวยเก๋ มองสิอะไรอย่างเงี้ย แป๊บ แคปไม่ทันเลย ไวเกิน ช็อตเมื่อกี้น่ารักมากแต่หยุดไม่ทัน แบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ แคนนี่เหมือน succubus ให้เพลงนี้นะ เพลงนี้คือเธอให้ energy succubus มาก คือถ้าใส่ชุดก็คือใช่ คือใช่เลย energy ก็ใช่ คือแบบฉันพร้อมจะขโมยหัวใจเธอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ น่ารัก ถ้าให้เปลี่ยนทุกคนเป็น devil หรือจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไร เออ น่าคิดเหมือนกันเนาะ ถ้าเพลงเนี้ย แล้วให้เปลี่ยนทุกคนเป็นตัวร้าย ในจักรวาลต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไร เป็นตัวร้าย เป็นตัว devil เป็นปีศาจแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ น่ารักเนาะ Asa เหรอ เหนือเมนยังมีเมน แก <laughs> คือมันมีคำพูดเนี่ย คือไม่รู้ว่าได้ยินจากที่ไหนมานะ แต่ว่ามีคนพูดว่าไม่ว่าคุณจะแบบเป็นเมนใครก็แล้วแต่คุณระวัง Asa ให้ดีอะไรอย่างเงี้ย คือ แกดูสายตาพี่แกสิ แกดูสายตาเขาสิ ถ้าเป็นเมลูซ่าฉันคงจะแบบเป็นหินไปแล้วแก ฉันคงโดนสาปไปแล้วอะ เออ สวย Rora ไอ้เต้า Rora คือเราอะเคยมัด twintail นะเว้ย แล้วเราเข้าใจว่าแบบยิ่งผมยาวอะมันยิ่งหนักหัว และแกโยกหัวขนาดนั้นอะมันไม่เจ็บไม่หลุดบ้างเหรอ ช่างทำผมสไตลิสต์คือแบบต้องมัดแน่นมากนะให้มันไม่หลุดอะแสดงว่ามันต้องเจ็บนะเว้ย แล้วเหวี่ยงหัวขนาดเนี้ย โห น้องไม่ต้องอดทนมากอะ ดูดิ ดูดิ ดูเหวี่ยงขนาดเนี้ยคุณนะ กับ Pharita นี่คือเหมือนเธอมีแสงในตัวเองเนาะ คือ feel แบบสปอตไลท์ลงสปอตไลท์จับคือแค่เธอขยับตัวนิดหน่อยก็คือแบบฟุ้ง ฟุ้ง charisma ฟุ้งฟุ้งกระจายพุ่งพังอย่างเงี้ยเอ้ยสวย โอ้โหเนี่ย คุณนะถามจริงๆเลยอะ เนี่ย แก อย่างที่บอกว่า twintail อ่ะมันเหวี่ยงหัวยากมันจะเจ็บผมเจ็บหนังหัว แล้วแบบ แล้ว โอ้โหแล้วเต้นทั้งเพลงแล้วใช้ twintail มันต้องมัดแน่นจริงๆนะเฮ้ยคนที่มัด twintail เป็นหรือว่าคนที่เคยมัด twintail อะคนที่เคยมัด twintail เราจะรู้กันว่ามัน เจ็บหัวมาก แล้วยาย Chiquita ก็คือเหวี่ยงแล้วเราก็เหวี่ยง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 เหมือนแข่งกันอะเออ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 มัน แต่เพลงนี้ถ้าไปทำ band version rock version น่าจะมันมากอะแบบ จังหวะมันให้เนาะแบบแล้วด้วยเนื้อเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ Asa ไม่เคยยอมแพ้ค่ะ ปึ้ง สวยจังเลยมองใครก่อนดี <laughs> แล้วคือเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยนะเวลาแบบเออ MV แล้วพอมาอยู่รวมรวมกันหลายๆคนใช่ไหมมันก็จะมีความแบบกูต้องมองใครก่อนดีวะคือแบบเฮ้ยนี่ก็สวยอันนั้นก็สวยนี่ก็มีอันนั้นก็สวยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เอ้ย <laughs> มองใครก่อน ถ้าไม่กอดูก็จะเก็บรายละเอียดไม่ได้ไงแต่ก็คือแบบอยากดูม้วนเดียวจบก่อนรอบนึงให้มันแบบเออมันมีแบบนี้แหละจะได้แบบ ไม่เป็นการกระตุกกระตักก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ สวยครบองค์มาก ก่อนเราจะปิดคลิปนี้จริงๆขอ ส่งกำลังใจดีกว่า เราขอส่งกำลังใจให้เด็กๆเบมอน คนแรกเลยนะ ที่โดนหนักสุดในช่วงที่ผ่านมา ก็คือ Ahyeon หลังจากที่ได้ cover Golden ไป ด้วยความที่เป็น Ahyeon ไม่รู้ทำไมด้วยนะ รู้สึกว่าเราสามารถคอมเมนต์ ในเชิงให้กำลังใจได้ เราคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์กว่านี้ให้น้องได้พัฒนาต่อไปได้ แต่ไม่ใช่ไปบัฟกันอย่างที่บอก อย่าเพิ่งดราม่ากับเรา เราแค่อยากเป็นกำลังใจให้น้องๆ คนไหนที่ อาจจะไม่โอเคกับคำพูดของเรา เราก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ในความคิดส่วนตัวของเราเป็นแบบนี้ ประเด็นต่อมา แชร์กุ๊กไลน์ วันแรก Chiquita โดน ไม่ได้ขึ้นจอใหญ่ในคอนเสิร์ต ซึ่งหลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค หรือเปล่า หรือจงใจ อันนี้คือเรายังไม่มีข้อสรุป ยังไม่มีข้ออะไรเลย มันเป็นข้อพิพาทกันมานมนานแล้วล่ะ แต่ ก็จะเกิดกับแต่แทกุกไลเหมือนตอนลิซ่าอีกแล้วทำไมก็ไม่รู้ แล้ว Pharita ก็ ไม่เอาไฟส่องให้น้องสปอตไลท์ไม่ลงที่น้องทั้งวันแรกและวันที่สอง ทั้งที่มันเป็นซีนของน้องอะไรเงี้ยถามว่าเราโกรธไหมบางทีมันก็มีมุมที่โกรธนะแบบโอ้ทำไมต้องเกิดกับแทกุกไลอีกแล้วล่ะทำไมต้องเกิดกับน้องๆเบมอนอีกแล้วล่ะอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าก็ให้กำลังใจนะเพราะว่าเด็กๆก็เก่ง เด็กๆเก่งอยู่แล้วใครคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์คุยกันนะคะมาส่งกำลังใจให้น้องกันดีกว่าให้น้องได้ก้าวต่อไปนะคะได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอนาคต อาจจะมีโซโล่หรือ unit ที่เป็นดูโอออกมาอีกนอกจาก Woke Up โตเกียวนะคะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอาจจะ เอาละพูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามกันมารับชมเรื่อยๆก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นบ้างนะคะที่เอามาลงอาจเป็นเล่นเกมอาจจะไม่ใช่ React อย่างเดียวนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย